ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไป กราบนมัสการ พระธาตุอินทร์แขวน อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม พระมหาโพธิวงศาจาริยาราม พุทธอุทยานดอยผาสวรรค์เฉลิมพระเกียรติ พระธาตุอินทร์แขวน จังหวัดแพร่ ได้ขึ้นไป ทางที่ต้องขึ้นไป กราบนมัสการ ก็ ว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ ทางลงไปชมวิวบนหน้าผา แต่เราคงไม่ไปเนาะ เราขึ้นไปทางนี้ก่อน เราไปดูพระธาตุอินทร์แขวน นี่นะ ขึ้นแค่นี้เราก็เหนื่อยแล้วเพราะอะไร เหนื่อย อันนี้ของ ปู่ฤาษีนะ อันที่อยู่ของปู่ฤาษี จะถึงแล้วนะอันนี้ เข้าไปที่ก็เป็น พระธาตุชเวดากอง จำลองนะ ของเป็นลอง นี่คือ กราบนมัสการ พระพุทธองค์ เป็นพระประธานอยู่ที่ เจดีย์ พระธาตุชเวดากอง จำลองแห่งนี้ แล้วก็มี พระพุทธรูป ปางนาคปก มีพญานาคอยู่รูปหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง เป็นพระพุทธมหา มุจลินวิมุตติสุขนะนี่ อยู่ข้างๆพระเจดีย์ชเวดากองจำลอง ตรงนี้ก็ขึ้นไป ดู บรรยากาศชมวิวแล้วก็นี่เป็นพุทธรูปปาง น่าจะประทานพร แต่ไม่ได้ เราไม่ได้ไปอยู่นู่นเราไม่ได้หัน ก็ ดูตั้งนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็จะไป เอามาให้ดูวิวนะวิว นี่ของชเวดากองจำลองที่ว่าเมื่อกี้ ตรงนี้กำลังขึ้นไป พระธาตุไป ที่ พระธาตุอินแขวนนะทางขึ้นพระธาตุอินแขวน นี่ก็คือพระธาตุอินแขวน นะก็ เป็น ที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้เองนะ นี่ ก็เป็นหนทางขึ้น ขอถวาย ความเคารพ ทุกๆพระองค์ ตรงนี้ นี่นะคือ พระธาตุอินแขวน นั่นเอง อยู่ตรงนี้ ก็เป็นจำลองนะจาก เหมือนประเทศพม่าแต่จำลอง นี่จะมีคำว่ารอย พระพุทธบาทมหัศจรรย์ด้วย เราขึ้นไปกำลังขึ้นไป กับนมัสการพระธาตุอินแขวน ตอนนี้เสียงระฆังดังงังเอง ก็เป็นสัญญาณว่า ทำวัด สวดมนต์ แต่นี่ก็ เราจะขึ้นไปดูก่อนตอนนี้ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ คนนี้ญาติโยม เดินขึ้นมา ญาติธรรม ได้ขึ้นมาด้วย ก็คงอีกหน่อยหนึ่ง ได้กราบไป จะถึงแล้ว ถอดรองเท้าก่อนเดิน ขึ้น เราก็จะขึ้นไปคือ พระธาตุ ช่วยแต่กองจำลอง มาถึงเมืองแพร่แล้ว ก็ต้องขึ้นให้ได้ ถามว่าเหนื่อยไหมก็ฟังเสียง หายใจเอานะ ว่าเหนื่อยไหม แต่วัดนี้ก็ สร้างพุทธรูปได้ดีมากเลย เหมาะสมกับป่าเขา เป็นที่ ขึ้นมา เอาละถึงแล้วนี่นะ นี่คือพระธาตุชเวดากอง องค์จำลอง สร้างได้ ก็ได้ดีอยู่ ก็กราบนมัสการ ชเวดากอง อินแขวน ขึ้นไป ก็เป็นป่าเขารอบล้อมสวยงามนะวัดพระธาตุอินแขวนเนี่ย ถือเป็นวัดที่สวยอยู่ท่ามกลางป่าเขาจริงๆเลย ป่าเขา อยู่ข้างล่างก็เดินขึ้นนะ ค่อนข้างจะ ถือว่า ไกลมาก อยู่ในที่นี่เอา ได้แค่นี้ก่อน พักหายใจก่อนนะครับ